สวัสดีทุกคน วันนี้ คุยบ้านๆกับ คนอนุรักษ์นิยม เพิ่มเติมใหม่ จริงๆก็ไม่เพิ่มเติมใหม่ทุกคน ถ้าดูใน ภาพที่ปรากฏอยู่ก็คือ เราจะเขียนไว้อยู่แล้วว่าอุดมการณ์ อนุรักษ์นิยมในระบบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์เป็นประมุข อนุรักษ์นิยมนั้น มีทั้งอนุรักษ์นิยมในระบบประชาธิปไตย กับอนุรักษ์นิยมแบบเผด็จการนะ เช่นในอังกฤษก็มีอนุรักษ์นิยม conservative อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นคุยบ้านๆกับคนอนุรักษ์นิยมนะทุกคน เป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์ ได้แถลง ต่อรัฐสภา ที่ประกอบด้วยสภาสูงวุฒิสภาและก็สภาร่างคือสภาสส เป็นครั้งแรกตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา โดยมี ประธานวุฒิสภาหรือสภาสูงโดยตำแหน่งก็คือรอง ประธานาธิบดี และประธานสภาสส มานั่งบนแท่นเป็นสักขีพยานด้วยข้างล่างก็เป็นสมาชิก ของทั้งสองสภาทุกคน บรรยากาศที่เห็น ก็ทำให้รู้สึกแปลกใจ ในฐานะที่ประเทศอเมริกาเป็นประเทศต้นแบบ ส่งออกระบบประชาธิปไตย คู่ๆกับประเทศอังกฤษ อเมริกาส่งออกลัทธิประชาธิปไตยอันมีประธานาธิบดีเป็นประมุข อังกฤษส่งออกระบบประชาธิปไตยหรือลัทธิประชาธิปไตย ที่มีประมุขคือองค์พระมหากษัตริย์ ที่เราบอกว่าแปลกใจเพราะว่า ผลที่ประชาชนเลือกแล้วว่าว่าให้ใครเป็นประธานาธิบดี ให้ใครเป็นผู้ถืออำนาจฝ่ายบริหาร แต่ก็ยังมีการ ไม่ยอมรับ มีการแสดงการประท้วง เกิดอาการปั่นป่วนกันในรัฐสภา แสดงถึงการไม่ยอมรับใน อำนาจอธิปไตยของประชาชนที่ชี้ขาดมาแล้ว ลัทธิประชาธิปไตยที่เป็นระบบการปกครองนั้น สร้างขึ้นมาเพื่อ ให้ความสำคัญต่อ ดุลพินิจของประชาชนทุกคน โดยให้ฝ่ายเสียงข้างมากนั้น เป็นฝ่ายที่ ชี้ทางชี้ทิศให้สังคมเดินไป มีเสียงข้างน้อย คอยตรวจสอบถ่วงดุล เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายที่เสียงข้างมากชี้ทิศชี้ทางนั้นน่ะ อย่างปลอดภัยและอย่างดีที่สุด แต่เมื่อเช้าที่เห็นก็คือมันบ่งบอกถึง ลัทธิประชาธิปไตยในอเมริกา จะบอกว่า ถดถอยถดถอยก็ได้ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ระบอบประชาธิปไตยที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ มีความสมานฉันท์ จากพระดลภาพการเห็นการความรบ ในความคิดซึ่งกันและกันฉันพี่ฉันน้อง กับ เอาชนะค้าคานกันแบบเอาเป็นเอาตายเสียแล้วเห็นจากประเทศต้นแบบคืออเมริกา เป้าหมายปลายทางของ ลัทธิการปกครองแบบประชาธิปไตย ก็คือ หาเสียง ให้เจ้าของอำนาจคือประชาชนเนี่ยเป็นผู้มอบอำนาจ เหมือนกับการแข่งกีฬาสี แข่งฟุตบอลในกีฬาสี ใครชนะในเกมฟุตบอลก็รับ ถ้วยแห่งชัยชนะไป ฝ่ายที่พ่ายแพ้ ก็แสดงความยินดี ต่อผลของการแข่งขันกับผู้ชนะ ในซีซั่นหน้าในฤดูกาลหน้าก็มาแข่งขันกันใหม่ แบบผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจเป็นนักกีฬา การแข่งขันแม้จะต่อสู้กันอย่างจริงจังเมื่อจบเกมแล้วก็เหลือแต่ความเป็น กัลยาณมิตร ที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ไม่ใช่ว่าบอลแพ้แต่คนไม่แพ้ ถ้าเกิดไม่เกิดความสำนึก ในเรื่องของ ระบบประชาธิปไตยที่จริงๆแล้ว ระบบประชาธิปไตยนั่นแหละจะเป็นตัวการทำให้เกิดการแตกแยก ถ้ามีพรรคเด่นสองพรรคเช่นอเมริกา ก็จะแบ่งกลุ่มคนอเมริกาเป็นสองกลุ่ม แล้วถ้าส่วนหัวเนี่ยไม่มีสปิริตต่อการแข่งขันเนี่ย สังคมอเมริกาประชาชนอเมริกาจะแบ่งเป็นสองขั้วและแตกแยกทันที นี่คือเรื่องสำคัญ ทำให้นึกถึงการประชุมที่ดาวอสครั้งหนึ่งประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย มี keyword ออกมาสอง สอง keyword คำสำคัญออกมาสองคำสำคัญก็คือ สะท้อนออกมาว่าถ้าฝ่ายตะวันตก ไม่พัฒนาระบบเศรษฐกิจ ตะวันตกจะพ่ายแพ้ ในเวทีเศรษฐกิจ ต่อประเทศจีน วันนั้นประเทศจีนยัง เศรษฐกิจใหญ่อยู่อันดับที่ สี่หรือที่สามน่าจะเป็นที่สี่ด้วยซ้ำนี่คือคำสำคัญแรก ถ้าตะวันตกไม่พัฒนาระบบเศรษฐกิจในที่สุดจะแพ้ต่อประเทศจีน keyword หรือคำสำคัญที่สองก็คือว่าถ้าตะวันตกหรือฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ไม่มีการพัฒนาระบบประชาธิปไตยแล้วในที่สุดแล้ว ระบบประชาธิปไตยจะบริหารจัดการเป็นเครื่องมือในการ บริหารจัดการสังคมไม่ได้แล้วปัญหาในสังคมจะเกิดความแตกแยกขึ้นมา เราจำได้ครั้งกระโน้น จี้ให้ตะวันตกต้องพัฒนาระบบระบบเศรษฐกิจจี้ให้ ตะวันตก ต้องพัฒนาระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย และมาถึงวันนี้ก็ชัดเจน เป็นไปตามที่ การประชุมดาวอสครั้งนั้นน่ะ ได้ชี้ในสองคำสำคัญ และเนื้อหาต่อไปนี้ จะเป็นเนื้อหาสรุป คำแถลงหรือจะบอกคำปราศัย ในรัฐสภาของประธานาธิบดีทรัมป์นะทุกคน โดยไม่มีคำวิเคราะห์เข้าไปเจือปนอยู่ด้วย ซึ่งจะเป็นเนื้อหาโดยสรุปประเด็นเฉพาะ ส่วนสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้ เมื่อขึ้นถึงแท่นในการแถลง มิสเตอร์ทรัมป์ ก็ทักทายที่ประชุมบอกว่า America is back แล้วก็พูดถึง การช่วยคนอเมริกัน ที่ชื่อว่ามาร์คโฟเกน ที่ต้องคดีในประเทศรัสเซียได้ หลังจากดำรงตำแหน่งเพียง ยี่สิบสอง วันก็ช่วยออกมาได้ แล้วก็พูดในประเด็นว่า คนอเมริกันเนี่ย ได้ทนทุกข์กับสภาพเงินเฟ้อ เลวร้ายที่สุดในรอบ สี่สิบแปด ปี ในช่วงที่มิสเตอร์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี รัฐบาลของเขา จะเร่งแก้ไข อย่างรวดเร็ว มิสเตอร์ทรัมป์บอกว่า อาวุธของเขา คือเงิน ที่จะทำให้ คนอเมริกันนั้น กินดีอยู่ดีขึ้น ประการสำคัญก็คือจะลดการขาดดุลงบประมาณนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาขาดดุลงบประมาณมาโดยตลอด เขาจะลดการขาดดุลงบประมาณน่ะ ด้วยสองวิธีการใหญ่ๆ วิธีการแรกก็คือ ด้วยการสร้างรายได้ วิธีการที่สองก็คือการลดรายจ่าย การสร้างรายได้นั้นน่ะ ประเด็นแรกก็คือ จะขึ้นภาษีศุลกากร การนำเข้า เพียงแต่ว่า มิสเตอร์ทรัมป์บอกว่า จะมีช่วงเวลาให้ปรับตัว และประเด็นต่อไปเรื่องของการสร้างรายได้ก็คือ มิสเตอร์ทรัมป์บอกว่ารัก เกษตรกร เขาจะมีนโยบายหนุนเกษตรกรของอเมริกาให้ลืมตาอ้าปากมีความมั่นคงมีความสุขได้ เขาจะทำให้ประชาชนอเมริกาทุกภาคส่วนเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้ไปด้วยพร้อมๆกันนะด้วยการลดภาษีให้กับ ธุรกิจในอเมริกา ลดภาษีให้กับประชาชนในอเมริกา เขาจะอุดหนุน ส่งเสริม ในทุกทิศทางสำหรับ การอุตสาหกรรม ในประเทศอเมริกา และการพาณิชยกรรมในประเทศอเมริกา เขายกตัวอย่างเช่น จะมีนโยบายให้นำเอาค่าใช้จ่ายในการซื้อรถเนี่ย นำไปลดหย่อนภาษีได้ ข้อสำคัญนโยบายของเขานั้นยืนยันหนุนในเรื่องของการอุตสาหกรรมรถ ที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง ไม่ส่งเสริมรถยนต์ เครื่องยนต์ประเภทอื่นเช่นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น เขามีนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมการต่อเรือ ทั้งในเชิงพาณิชย์และในเชิงของการทหาร เขายืนหยัดที่จะเข้มงวดเด็ดขาดกับ การเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย กับการเข้าเมืองในฐานะเป็นผู้ลี้ภัย กับการเข้าเมือง ในฐานะเป็นผู้อพยพ เขาจะเข้มงวดอย่างเด็ดขาด เขาบอกว่าที่ผ่านมานั้นคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย คนที่เข้าเมืองในฐานะผู้ลี้ภัย คนที่เข้าเมืองในฐานะผู้อพยพนั้น มาก่ออาชญากรรมเยอะ มาทำลายความปลอดภัยของคนอเมริกันเยอะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่านโยบายเด็ดขาดต่อผู้เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายต่อผู้ลี้ภัยต่อผู้อพยพล้วนแต่ มีเป้าหมายเพื่อลดอาชญากรรมและ สร้างความปลอดภัยให้กับคนอเมริกัน สำหรับในส่วนของการลด รายจ่ายภาครัฐ ประเด็นแรกที่มิสเตอร์ทรัมป์ให้น้ำหนักก็คือ การปฏิรูป องค์กรภาครัฐในสองส่วน ส่วนแรกลดจำนวนคน ที่ไม่จำเป็นลง ส่วนที่สองลดภารกิจที่ไม่จำเป็นลง ประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของการปราบการฉ้อโกง การทุจริตคอร์รัปชัน แล้วประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือ มิสเตอร์ทรัมป์ กล่าวว่า เงินที่ให้กับ เอ็น จี โอ ไปเนี่ยให้เพื่ออะไร เป็นประโยชน์อะไรต่อประชาชนอเมริกา เหล่านี้ผมตัดหมด สำหรับในทางสังคมนั้น มิสเตอร์ทรัมป์ยืนยันว่า คุณภาพของคน อยู่ที่ความสามารถ ไม่ใช่อยู่ที่เพศสภาพ ไม่ใช่อยู่ที่สีผิว มิสเตอร์ทรัมป์ยืนยันว่าคนมีเพียงสองเพศคือเพศชายกับเพศหญิง มิสเตอร์ทรัมป์แถลงหนักแน่นว่า ยู เอส เอ จะไม่อยู่ภายใต้แนวคิดตื่นรู้ ภาษาอังกฤษก็คือ woke W O K E ทุกคน ในส่วนนี้เราขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะทุกคนนะ แนวคิด woke หรือภาษาไทยจะบอกว่าแนวคิดตื่นรู้ บางคนอาจจะบอกว่า แนวคิดหรือลัทธิตาสว่างก็ได้ทุกคน เป็นแนวคิดที่ เกิดเมื่อปีคศสองพันสิบเจ็ด โดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ให้บัญญัติลงในพจนานุกรมอย่างเป็นทางการ ที่มาของแนวคิด woke หรือตื่นรู้ หรือจะบอกว่าแนวคิดตาสว่างเนี่ย มันมาจากสังคมที่เห็นความจริงในสังคมซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องอะไรล่ะ เรื่องการเอารัดเอาเปรียบ เรื่องความไม่เสมอภาค เมื่อเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมแห่งความเป็นจริง จึงพัฒนามาเป็นแนวคิดโวกหรือความคิดตื่นรู้หรือแนวคิดตาสว่าง คือการเรียกร้องความเป็นธรรมทางสังคม และเรียกร้องความยุติธรรมในกระบวนกฎหมาย เช่น ความเป็นธรรมในเรื่องของ เพศชายเพศหญิง ความเป็นธรรมของคน ที่ต่างกัน ในเรื่องของสีผิว ความเป็นธรรม ในเรื่องของสังคม กับสิ่งแวดล้อม จึง มีการนำแนวคิดไปสู่การแสดงออกแต่แสดงออกโดยสันติ ด้วยการเดินขบวน ด้วยการถือป้ายอย่างนี้เป็นต้น แต่ตอนหลังเนี่ย มันไม่ใช่การรู้และก็ซึ้งจากความจริงที่เกิดขึ้น ไปสู่แนวคิด มันกลายเป็นเรื่องของการเรียนรู้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก รู้แต่ไม่ซึ้งอย่างที่เราเคยพูดมาบ่อยๆ รู้ผ่านโซเชียลต่างๆ แนวความคิด woke หรือที่เรียกว่าตื่นรู้หรือตาสว่างเนี่ย จึงไม่ได้เกิดมาจาก อุดมการณ์ ส่วนใหญ่จึงไม่ได้เกิดมาจากอุดมการณ์เพราะไม่เข้าใจรากเหง้า อยู่ในภาวะ จับมากระเดียด จึงกลายมาอยู่ในสภาพของการ ใช้แนวคิด บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มตื่นรู้กลุ่มตาสว่างหรือกลุ่มโวกเนี่ย เพราะเป็นแฟชั่น แสดงออกแบบแฟชั่น เป็นการแสดงออกเพื่อเกาะกระแส ไม่รู้ความหมายที่แท้จริง ด้วยการไม่รู้ความหมายที่แท้จริง จึงไม่ฝังแน่นเป็นอุดมการณ์ การแสดงออกจึงไม่ใช่สันติแบบเดิม จะแสดงออกแบบก้าวร้าว โดยไม่เคารพ ต่อสิทธิความเป็นมนุษย์ของคนอื่นไม่เคารพความเป็นนานาจิตตังของคนอื่น จะแสดงออกแบบก้าวร้าวอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเร็วๆนี้มิสเตอร์ทรัมป์จึงได้เขียนออก สาธารณะ เตือนถึงสถาบันการศึกษา เตือนถึงนักศึกษาชาวอเมริกา เตือนถึงนักศึกษาชาวต่างประเทศที่เข้ามาเรียนในสถาบันการศึกษาของอเมริกา ประเด็นที่มิสเตอร์ทรัมป์ได้แถลงต่อรัฐสภาประเด็นต่อไปก็คือ มิสเตอร์ทรัมป์ยืนยันอย่างหนักแน่นเด็ดขาดว่าจะปราบปรามกระบวนการยาเสพติดต่างๆ จะปราบปรามกระบวนการธุรกิจเทาธุรกิจดำต่างๆอย่างเด็ดขาด และที่ น่าสนใจในระหว่างประเทศ ประเด็นหนึ่งก็คือ มิสเตอร์ทรัมป์บอกว่าจะเดินหน้าเอาคลองปานามา โดยให้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเป็นแม่งาน และ มิสเตอร์ทรัมป์ยืนยันว่าอเมริกาต้องการ กรีนแลนด์ ต้องการกรีนแลนด์ก็เพื่อความมั่นคงของโลกและความมั่นคงของประเทศอเมริกา มิสเตอร์ทรัมป์ แถลง ข่าวดีผ่านรัฐสภาว่า ก่อนที่ตัวเองจะขึ้นมาแถลงต่อรัฐสภาครั้งนี้เนี่ย ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนได้ส่งข้อความมา บอกว่าพร้อมที่จะลงนามในข้อตกลงเรื่องสินแร่เพื่อยุติสงครามแล้ว มิสเตอร์ทรัมป์ยังยืนยันอีกว่าประเทศอเมริกาเนี่ย ได้ใช้เงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ลงไปในสงครามยูเครนเพื่อช่วยเหลือยูเครน แต่สหภาพยุโรปเนี่ยลงเงินไปเพียง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือยูเครนในการทำสงคราม และประเด็นสำคัญมิสเตอร์ทรัมป์ บอกว่า เขารัฐบาลของเขา กำลังเร่งยุติสงครามทั้ง สงครามในตอนออกกลางและสงคราม ในประเทศยูเครน และนี่ก็คือ คำแถลงต่อ รัฐสภา ตามที่มิสเตอร์ทรัมป์ได้จั่วหัวไว้ในวันก่อน ว่า The Big News ส่วนคำแถลง ของมิสเตอร์ทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีอเมริกา ต่อรัฐสภาอเมริกาตามที่เราได้สรุปมาให้ฟัง ในประเด็นสำคัญนั้น จะเป็น The Big News หรือไม่นั้น ก็แล้วแต่วิจารณญาณของ ทุกคนที่ฟังแล้ว วันนี้ต้องจากลากันก่อน ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในสัมมาชีวิตและสัมมาชีพตลอดไป และขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ